สวัสดีค่ะ เปิดอาชีพธนาสันต์นอกจากงานโรงงานแล้วยังทำอีกหลายอาชีพเพื่อเลี้ยงนางสาวพร จากกรณีคดีสะเทือนใจของคนไทยทั้งประเทศเมื่อตำรวจจับกุมนายกิตติโชติหรือช่างกิจอายุ 37 ปี อุ้มนายธนาสันต์หรือใหม่อายุ 33 ปี และนำร่างมาทิ้งไว้ข้างทางบริเวณถนนเลียบมอเตอร์เวย์ ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อมาพบว่าช่างกิจมีความสัมพันธ์กับนางสาวพรภรรยาของนายใหม่ นอกจากนั้นยังปรากฏว่ามีชายอีกคนออกมาระบุกำลังคบหากับนางสาวพรด้วยนอกเหนือจากนายใหม่และช่างกิจโดยระบุไม่รู้มาก่อนว่านางสาวพรมีสามีอยู่แล้ว จนกระทั่งเห็นข่าวสามีของพรและคนอื่นๆอีกหลายคน และพบว่ามีการคบหากับชายหลายคนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ส่วนผลการตรวจ DNA จากรถเก๋งสีแดงคันที่ใช้ก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบพบ DNA ของผู้ต้องหาทั้ง 5 คนบนรถคันสีแดงและพบ DNA ของใหม่จากกองเลือดที่พื้นรถใกล้ประตูหลังซ้ายรวมถึงเบาะหลังรถที่ถูกถอดออกไปไว้ในอู่ของช่างกิจ และก่อนหน้านั้นไทยรัฐทีวีเผยว่าก่อนที่ใหม่จะเสียชีวิตนายใหม่ทำหลายอาชีพเลี้ยงนางสาวพรซึ่งเป็นภรรยา โดยใหม่ทำอาชีพขับวินมอไซค์เป็นคนขยันไม่เกี่ยงงานวันเกิดเหตุที่ใหม่ถูกอุ้มรถคันที่หายไปก็คือเป็นรถที่มีกระเป๋าส่งอาหาร และยังเผยอีกว่าใหม่ขยันมาก ใครให้เข้ากะใหม่รับทันที เลิกงานหลายครั้งก็มีไปวิ่งวินต่อด้วย เพราะพ่อของพรเป็นหัวหน้าวินเรื่องเงินใหม่บริหารจัดการดีมากไม่เคยยืมเงินใครเลย แต่ใหม่ก็เคยบ่นๆเหมือนกันว่าพรก็ทำงานเหมือนกันแต่ใหม่ไม่เคยเห็นเงินเดือนของพรเลย เพราะแยกกระเป๋าเงินกันใช้ไม่ยุ่งเงินใครเงินมัน ใหม่ไม่เคยว่าอะไร support เมียตลอด มีชายคนสนิทของใหม่บอกว่าใหม่ปิดหนี้บัตรเครดิตให้พรและทำงานก็ควงกะด้วยทำโอด้วยทำทุกอย่างให้ได้เงินเพื่อที่จะได้มาปลดหนี้ให้เมียที่มีเยอะพอสมควรจนใหม่บอกว่าเหนื่อยและท้อ